กำลังจะได้กิน
เสียหายทั้งหมดนะครับ มูลค่าความเสียหายเขาบอกไม่ต่ำกว่า สามสิบสอง ล้านบาทผอบอกเลยครับ ช่วงน้ำท่วมเด็กๆหมดกำลังใจ เพราะอุปกรณ์การเรียนการสอนพังเสียหาย จมน้ำอยู่หลายวัน ภาพด้านซ้ายมือนะฮะ ต้องปิดการเรียนการสอนไปแบบไม่มีกำหนด แต่พอน้ำลดก็ต้องเร่งกลับมาฟื้นฟู อุปกรณ์การเรียนการสอน รวมถึงอาคารเรียนต่างๆแต่โชคดีที่ได้กำลังใจจากคนไทยทุกคนครับ
ไม่เราก็แต่งหน้าแล้วก็ไปถ่าย
ช่างผมสวยจัง
เราก็ได้เห็น
สวัสดีช่างคนสวยจัง
คุณครูรอยยิ้มของนักเรียนนักศึกษานะครับ วันนี้ทางช่องวันมาร่วมเติมเต็มรอยยิ้มนะครับ หลังให้พวกเราได้มีรอยยิ้มนะ
อ๋อแล้วบทเป็นอะไรคะ
มีกำลังกายกำลังใจที่จะ
แล้วบทเป็นเดินตามใครสักคน
สามารถการเรียนการสอน
แม่อยู่ปะ
ใคร
ให้สู่สภาวะปกติ
อยู่ไหมไม่เห็น
แม่ไหน
แต่ว่าสวนกันตอนที่เดินเข้ามาอยู่
อ๋อแม่เธอเหรอ
ใช่
พี่ปอนก็อยู่ในนี้
อ๋อผอมลงเยอะมากจ้า
พี่ปอน
ทำไมอยู่นั่นแหละ คุมอยู่
ต้องผอมอีกค่ะ
ทำไมหรอ
แม่จะสั่งผมไปซื้อข้าวให้ตากล้อง
ช่างขบวนพระเอกพี่อ่านใช่ค่ะ
สั่ง Grab สิ
มันต้องโทรสั่งร้านก่อนไม่มีเบอร์
ร้านอะไรอ่ะ
แถวนี้
นี่แหละ เดี๋ยว search ให้ ปกติเขาใช้ร้านอะไรอ่ะ
หาหนู
หยองซื้อร้านไหนอ่ะ
กลางบ้านมา
ฮะ
กลางบ้าน
ร้านกลางบ้าน
ทีมงานพี่ปอนกี่คนอ่ะ
เออโทรโทรถามหาเอายังไงจ๊ะ
ไม่ทีมงานพี่ปอนกี่คนต้องถามก่อน
ไปถึงกล้องเหรอช่างกล้องเหรอ
ใช่
ชื่อมูลนิธิเรวัตพุทธินันท์สำหรับโครงการวันสร้างสุขเพื่อผู้ประสบภัย
ปกติพี่อุ๋ยจะสั่ง
กรุงเทพจำกัดมหาชน
มาแต่ว่าไม่รู้ว่าสั่งกี่กล่อง
ถ
ามพี่ปอนเลยนะพี่ปอนกินด้วยทีมพี่ปอนไม่ได้มากี่คนเหรอ
ก็ทีมถ่ายรูปด้วยไงก็สั่งมาสิบคนนะทีเดียว
เฉพาะทีมเดียวก็หกแล้วนะ
เอาเกินเหรอมึงจะบอกว่าเกิน
ซึ่งยอดบริจาคล่าสุดณวันที่ สิบห้า กันยายนช่วง สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ อยู่ที่ สิบเอ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบบาท
จะสั่งข้าวให้ทีมงาน หรือว่าพี่ปอนสั่งแล้ว
นี้ด้วยนะคะ
ทุกบาท
เอาอะไรอ่ะแล้วมีกี่
เรา ไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งที่
ห้าสิบกล่องเลยเหรอ
แล้วก็ภาคอีสานนะครับ
อืม
เดี๋ยวเรื่องสถานการณ์น้ำท่วม
สามสิบกล่อง
มีให้ติดตามกันต่ออย่างแน่นอนนะครับทั้งที่เหนือและอีสานแต่ว่าสลับ
ยี่สิบก็ไม่พอแล้วเหรอ
มีเหตุรถบัสพุ่งชนโชว์รูมรถ
ทีมงานเยอะเหมือนกันนะ
เยอะแล้วก็มีพี่มีพี่แม็กมีเนตรใช่ไหมที่ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เออเนี่ย
ที่เป็นประสาน
มีพี่นนท์ที่ดูอยู่
รันคิว
นางถ่ายแล้ว
อืมอืมอืมใช่อ๋อแกสั่งแล้วใช่ไหม
ไม่นี่ไงสั่งยองสั่งแต่หมายถึงว่าคนที่ดูอยู่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบว่าทีมงานมันมีนักแสดงมาด้วยที่สามสิบ
สามสิบก้อนครับ
ไข่ดาวด้วยนะมึง
บอกว่าส่งบ้าน
ส่งส่งส่งบ้านสาวัตถี
เออ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ส่งบ้านสาวัตถี
นาทีชีวิตครับนี่คนเจ็บจากโอ้โห อยู่ในโชว์รูม ปรากฏว่ามีรถบัสพุ่งเข้ามาแบบนี้ฮะ
อ่ะกำลังผิดเบอร์
แล้วสองคนนี่
ฮะ
จมลงไปใน
เดี๋ยว ดิวจนเสร็จแล้วไหม
ออกมาไม่ได้นะ
เจที่
ติดอยู่ฮะ
เจที่ไปเจ็ดล้าน
ส่วนคน จริงๆตอนแรกขออนุญาตนะเท้าชี้ฟ้าเลยนะ
เขาปิดแล้ว
เอออันนี้ชุดเธอเหรอ
ท้องอ่ะ
ก็ว่าอยู่ไปซื้อเมื่อกี้ทำไมปิดเร็วจัง
เพื่อที่จะได้จอดอ่ะ
แล้วดูอีกทีโอ้โหก็ชนแรงจริงๆคุณ
ค่ะ
ไม่แต่ว่าชุดชุดปีนี้ไม่
ผู้ชมฮะ นี่
ทำไมนาราแมนแต่งตัวไม่เลิศเลยอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับในซอยประเสริฐมนูกิจ
ไรอยู่
ยี่สิบเก้าลาดพร้าว
เอา
<laughs>
ตำรวจพร้อมกู้ภัย
กะเพรา
ไม่ใช่
กะเพรา
ลงพื้นที่
ไม่ใช่หมาย
หมู
ตรวจสอบ
ถึงว่ามันมันไม่มี
สับไข่ดาว
เหตุการณ์
มัน
จาน
กาก
อุบัติเหตุ
กองทัพ
เพชรอะ
ทางโค้งจากซอยรามอินทรา
ส่งมาละเอียดครับ
อืม
สิบสี่
ชุดหลอกหรือ
สี
สามสิบ
เปล่า
ขาวครับ
ครับ
อ๋อก็อาจจะเป็นไปได้
พุ่งชนกำแพงและผนังกระจกของโชว์รูมรถพ่วงความเสียหาย
นั่งครับไข่ดาว
ไม่มีคนติดตามฉันแล้วนะโดนโจมตี
เศษกระจกเศษปูน อุปกรณ์
สวยละ
กระจายเกลื่อน
<laughs> ไม่หรอก
ไม่ความคิดเห็นส่วนตัว
เลยนะครับ นอกจากนี้ยังพบคนเจ็บสามคนชื่อว่านายวิษณุอายุ สี่สิบเจ็ด ปีคนขับรถบัสนี่กระจกรถบัสแตกเลยนะฮะ
อืม
อืม
นายรุ่งสิทธิ์อายุสี่สิบสาม
ให้
ปีและนาย
จะทำไงกับนม
คุณพ่อคะลูกสาวคุณพ่อก็มีเยอะเกิน
จักริดอายุสี่สิบเจ็ดสองคนนี้คือพนักงานโชว์รูมที่นั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากนี้ครับ พนักงานสอบสวนจะไปสอบปากคำคนเจ็บทั้งสามคน
อ๋อวีหน้าคล้ายไอซ์เลยค่ะ
และสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์รวมไปถึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดมุมอื่นๆเพื่อหาสาเหตุของ
ไอซ์ปรีชยาเหรอคะ ไอซ์ไหนอะ
เธอเหรอ
อุบัติเหตุในครั้งนี้ก่อนจะแจ้งข้อกล่าว
<laughs>
คล้ายอยู่
หาต่อไปนะครับใครจะไปคิดนั่งเล่น
หน้าเรียวกว่านี้
ไม่
มือถือ
เยอะอยู่
แต่เขาแต่เขาก็สวยอยู่
อยู่ในโชว์รูมดีๆ
แต่เขาสวยฉันชอบเขา
เขาสวยใช่แต่แค่เขาอาจจะ
รถกระบะข้างหลังแล้วชนอย่างแรงเลยฮะ
เอว
แล้วแบบอันนี้ต้องใช้คำว่ารอดชีวิตแบบ
โป๊ไง
ฉันไม่เคยโป๊
ฉิวเฉียดจริงๆ
ฉิวเฉียดฮะ
ไม่เขาโป๊ขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมานะฮะก็ต้องไปดูว่า
<laughs> หรอฉันไม่ได้ดูเขาไลฟ์
เขาไลฟ์อยู่
คนขับรถบัสเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไม
เห็นทุกอย่างเลย
คุณหมอนมออกจ้า
จู่ๆมาพุ่งชนแบบนี้
ค่ะอ่ะอีกอุบัติเหตุรถใหญ่เหมือนกัน
มันปิดไม่ได้ค่ะ
ความคืบหน้ากรณีของนายหน้าขายรถพ่วงสิบแปดล้อขับรถขนเงินสี่ล้านสองแสนบาทจะไปให้เจ้าของรถนะคะแต่ว่าเสียหลักรถตกสระน้ำไปพร้อมกับเงินทั้งหมดเลย
<laughs> มันมีแค่นี้ถือว่า ชุดมันก็มีแค่นี้ เพราะดันเป็นคนมีเยอะอีกค่ะ
เอาแล้วเงินตั้งสี่ล้าน
สี่ล้านสอง
นี่อันนี้ อันนี้แก้ตัวหรืออวดคะ
อยู่ในสระ ทีเนี้ยก็มีกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านนะคะมาช่วยกันงมหาเงินปรากฏจากสี่ล้านสองเนี่ยเจอเงินห้าแสนบาท
เออ
โอ
ทีเนี้ยเจ้าของเงินเขาก็แคลงใจว่าสามล้านเจ็ดเนี่ย
้
เออ
มันหายไปไหนมันยังไม่เจอจริงๆใช่ไหมก็ต้องมาเกิดปฏิบัติการสูบน้ำออกจากสระ
เพื่อหาเงิน
สามล้านเจ็ดอยู่ก้นสระไหมประเด็นอีกคือเมื่อวานเนี่ยต้องยุติการสูบน้ำไปเพราะเครื่องสูบน้ำมัน
อืม <laughs>
ผมต้องไปถ่าย
เสีย
เอาละสิ
โปสเตอร์อีกไหม
วันนี้ต้องตามคืบหน้านะคะเพราะว่าสองฝ่ายก็จะมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันที่โรงพักคุณผู้ชมอ่ะมาดูหน่อยหนุ่มนายหน้าขายรถพ่วงสิบแปดล้ออย่างที่บอกขับรถ
ชุบ ต้องแอบลงก่อนเพราะเดี๋ยวพระเอกเขายังไม่ได้ถ่าย
เอาเงินสี่ล้านหกแสนบาทนะคะ
ชุดเขาลงนะคะ
จะไปให้เจ้าของรถแต่ว่าระหว่างทางก็เกิดเหตุอย่างที่บอกไปแล้วตอนนี้เงินที่งมขึ้นมาได้เนี่ยมันยังไม่ครบนะคะวันนี้ผู้กำกับการสภ.หนองฉาง
ไม่ให้ดูตอนมินนะคะ โอ้ยนม นมเยอะทำไมนี่
หืม
พร้อมกับร้อยเวรสภ.หนองฉางก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็ผมถ่ายก็ถ่าย
มันต้อง
ที่
ผมถ่าย
รีบลง
เกิดเหตุ
ชุดเดียว
ไงหมาย
อีก
เลย
ถึงว่า
ครั้งหนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะแล้วก็ได้ข้อมูลว่าณตอนนี้ยังไม่ได้ดำเนินการอะไร
ฉันฉันไลฟ์โหลดสด ฉันไลฟ์สด
คุณหมอ
เพราะยังไม่มีใครแจ้งความจะเอาผิดใคร
สวยออร่าฟิลฟิลมาเลยจ้า
ทราบเพียงว่าวันนี้คู่กรณีคือฝั่งนายธงชัยที่เป็นนายหน้าและเจ้าของเงินคือนางสาวสาวิตรี จะมาไกล่เกลี่ยที่สภ.หนองฉางนะคะ แต่ยังไม่ระบุเวลานะ และตำรวจก็จะทำการส่งมอบรถที่เกิดเหตุกับเงินของกลางที่เจอก่อนคือ ห้าแสน บาทเนี่ยให้กับฝั่งของนายธงชัยนะคะทีนี้
ตอนแรกอะฉันว่าจะมาดีลกับเธอเว้ยหมายถึงว่า
ให้ข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าว
วิดีโอวิดอะไลฟ์วิด
ฉันทิ้งโทรศัพท์ไว้ตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่ฉันเห็นอยู่ ก็พิมพ์แค่ว่าเธอ เห็นอะ
อีกสามล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ ซึ่งวันนี้นายธงชัยน่าจะออกจากโรงพยาบาล และไปพบตำรวจได้นะคะ ซึ่งทางเจ้าของเงินเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาจะเอาผิดอะไรนะ ขอให้ไกล่เกลี่ยกัน แล้วฝั่งนายธงชัยก็มารับผิดชอบ เงินส่วนที่เหลือก็ต้องจ่ายให้ครบ แล้วนายธงชัยก็ไปไล่เลี่ย
ขอดูชุดแจ้หน่อย
สามล้านเจ็ดที่มันจมอยู่ก้นสระเอง แต่ทางเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ไม่
แบ่งให้รู้นิดนึงค่ะคุณหมอเยอะเกิน อยากจะแบ่งให้อยู่ค่ะ
แต่ปัญหาตอนนี้อาจจะดูว่าถ้า
แบ่งให้ทั้งไขมันด้วย
เงินสดเป็นเงินก้อน สามล้านสี่ล้านมาชดใช้ให้เนี่ยก็ต้องดูว่าจะตีราคาทรัพย์สินที่ธงชัยอะมาจ่ายแทนคืน
พ่อ
คืนกัน
พ่อ เลือกดู
คือถ้าเป็นอุบัติเหตุแล้วมันไม่ได้ตั้งใจ
เออตัวนั้นแปลก
นะแต่ว่าถ้าสมมติสมมติในแง่ร้ายนะ
ๆของน้องอะไรชุดไหน
ก็คือตอนนี้ภาวนาว่าถ้า
ของสองหนุ่ม
ขอให้เจอสามล้านเจ็ดอยู่บนสระมันเปียกเนี่ยมันยังสามารถยังมีมูลค่าอยู่ถูกไหมคะแต่สระมันก็ไม่ได้เล็กๆไง
งานหินเลยเนี่ย
หินแล้วก็สูบมาแล้วไม่เจอเนี่ยหินก้อนใหญ่หินกว่า
เออถ้าไปเจอแล้วอยู่ไหนล่ะทีนี้
นั่นแหละ
สามล้านกว่านะฮะเมื่อสักครู่นี้คือตามหาเงิน ผมพาคุณผู้ชมไปตามหาทองกันต่อ
ยังค่ะ
ทองสิบบาท เจ้าของบ้านไม่รู้ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น โยนทองสิบบาททิ้งไปที่บ่อโคลนข้างบ้านนานกว่าหกปี ผ่านมาจนถึงวันนี้เสียดาย
เอฟเฟกต์ว่ะ
อยากได้ทองคืนแต่ทำยังไงละบ่อโคลนไปจ้างคนเนี่ยมาช่วยกัน สุดท้ายเจอไม่เจอไปดูฮะ
อืมเอฟเฟกต์
สิเจอตัวบอกขนาดนี้
เจอแล้วครับเจอแล้ว
อุ้ยหวาน
ขอต่อตัวที่แสงหน้าสูงของที่ทำให้แตงโม
แท้
ได้อยู่เนี่ย ในกระเป๋า
เจอ
แท้ค่ะ
โอ้โหเชื่อ
เอ้ยตัวนี้
เห็นสภาพโคลนแล้วผม ผมนึกว่างมเข็มใน
ตัวนี้สีดำตัวนี้
ใช่ใช่
และเดี๋ยวเขาเอาอุปกรณ์มาช่วยด้วยนะครับนี่คือปฏิบัติการค้นหาทองในบ่อโคลนถูกเอาไปโพสต์ในเพจนักล่าขุมสมบัติ
คือมันจะมีเจ้าอุปกรณ์ที่เห็นเหมือนเป็นเครื่องสแกนอะเนาะ
ใช่ฮะ
เหมือนที่เราเห็น หนังอ่ะ
ถูก
โปะมาหม่ำแล้วนะคะตอนนี้
ทองสิบบาทหายไปนานหกปี ที่มาที่ไปคืออย่างนี้ฮะเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเคยโยนสร้อยคอทองคำแล้วก็กำไลทองคำทิ้งไปในบ่อโคลนหลังบ้านสักประมาณหกปีที่แล้ว
ค่ะ
มาถึงวันนี้เสียดายอยากได้ทองคืนไปจ้างทีมงานนักล่าขุมทรัพย์นักล่าขุมสมบัติมา
หน้าฟุบฟับเลย
สแกนหาทอง
เขาจะโยนทำไม
รู้ว่า
ที่ทะเลาะกัน
กินก่อนไหมคะหรือว่าแต่งงาน
อยู่จริงๆอ่ะพอทีมงาน
กินก่อนเลยครับ
ก็พบว่าจุดที่ค้นหาคือบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนแบบนี้ทีมงานไม่ย่อท้อครับทำงานกันแบบทุ่มสุดตัว เอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ เครื่องตรวจจับโลหะ มาสแกนดูสุดท้ายก็ไม่ผิดหวังนะครับ ไปเจอสร้อยคอทองคำไปเจอกำไลทองคำนี่เห็นไหมอยู่ในสภาพคือจมหายไปในบ่อโคลนก็รีบเอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็ใส่โชว์ให้ดูนะฮะ ทีนี้นี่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 ล้างแล้ว เออ ทองคำแล้วนะชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมทีมงานอย่างมากเลยนะครับ บอกว่า เอ๊ะเขาเคยไปค้นหาพวกโทรศัพท์มือถือสร้อยข้อมือ ต่างๆ เคยงมมาแล้วนี่ใครจะไปเชื่อ หก ปี เห็นไหมฮะ เป็นเราไม่รอหรอกหกปี หก นาทีก็รีบหาแล้วบางท่านบอกนะฮะอ้าวแสดงความยินดีกับเจ้าของสร้อยคอทองคำแล้วก็กำไลทองคำด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะจำไว้นะเพจนี้นะ นักล่าขุมทรัพย์
เออค่าจ้างเท่าไหร่
ลืมหลับตา
เพราะว่าทองมันก็มูลค่าเกือบครึ่งล้านอ่ะ
ต้องแบ่งให้เขาเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ไหมคะ
ต้องมีค่าจ้างเลยแหละ
เออเออเออแต่หลายคนบอกว่าเป็นปฏิบัติการที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่ก็สำเร็จจริง ๆ นะคะคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ย้อนบอกไปนะคะว่าเดี๋ยวเราจะตัดสลับรายงาน
Forget to take a break.
สถานการณ์น้ำท่วมกันด้วยนะ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นจิต
Sure. Congratulations, you complete the
มีสายชาร์จแบตปะ
limited task.
ไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่เชียงรายเสร็จภารกิจขากลับซึ่งอ่อนล้ามากเนี่ยก็เกิดอาการวูบหลับในรถประสบอุบัติเหตุนะคะทำให้มีอาสาเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งท่านนะคะ บาดเจ็บสี่ท่านแล้วก็หนึ่งในนั้นอาการสาหัสต้องการเลือดด่วน แล้วปรากฏว่าเป็นเลือดกรุ๊ปหายากคือ A negative ด้วยก็มีการแชร์ประกาศรับบริจาคเลือดกรุ๊ปหายากนี้กัน
เข้ามาสองครั้งแล้วเหมือนไม่เห็นเต้า
ในการส่งเลือดกรุ๊ปหายากนี้จากเชียงรายไปที่จังหวัดพิจิตรไปดูปฏิบัติการชีวิตนี้กันค่ะ
น้องทานข้าวอยู่ค่ะ เมื่อกี้เพิ่งแพนกล้องไปเองค่ะ
เล่นอะไร
สายเดียวอ่ะ
เพนกล้องมาพี่แน่เพนกล้องไปด้วยเพนหนาไปด้วยน้ำมันด้วย
คนละหัว
เอาสายชาร์จหัวอะไรปะ
หัว Lightning
ไม่มี
อ๋อจะบอกว่ามือถืออัปเดตว่างั้น
ไม่ไม่ได้เอามา มีสองหัวแล้ว
ที่สยามเชียงรายนำเลือดนะ จากที่เชียงรายไปส่งมอบที่โรงพยาบาลพิจิตรเพื่อช่วยเหลือนายธนพรชิดจรูนอาสาสมัครกู้ภัยบรรเทาสาธารณภัยนนทบุรีค่ะ
จะไปฝากกล้องไว้กับน้องนะคะระหว่างเปลี่ยนเสื้อผ้า
เหตุรถกระบะตกถนนชนต้นไม้พื้นที่ถนนพิษณุโลกนครสวรรค์
เอาแล้วค่ะตัดผมให้พร้อม
จังหวัดพิจิตรระหว่างที่เดินทางกลับหลังเสร็จภารกิจแล้วก็อย่างที่บอกว่าอุบัติเหตุมันแรงมากนะคะ
ไม่มีอะไรฟุ้งฟิ้งมาติดผมไหม
เออ
ซึ่งรถ
ไม่อันนี้ไม่ต้องมีอันนี้ไม่ต้องมี
เพราะว่ามันเยอะแล้ว
อืมเดี๋ยวไปมีตอนอีกชุดหนึ่ง
ชุดลำแค่มงก็เต็มแล้วแม่หนูบอกเลย
นาทีนะคะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดสี่ชั่วโมงสี่สิบนาทีด้วยกันค่ะ
มาแล้วนะครับตอนนี้เราถึงแล้วนะครับ กำลังนำส่งให้เจ้าหน้าที่แพทย์รับดำเนินการนะครับ
แล้วสั่งมาอีกใช่ไหม
ธนาคารเลือดเรียบร้อย
สั่งเพิ่มมาอีกไหม
แพทย์รับดำเนินการครับรอแพทย์รับดำเนินการนะครับ
สั่งไปไหน
ทางโน้น
ข้างเหรอ
ใช่ค่ะ
สั่ง
สั่งเพิ่มไหม
ลงไปทีไปถึงแล้วชุดหนึ่งก่อนนะคะ
แค่สามสิบกล่องก็ทำไม่ทันแล้วมั้ง
ของพี่บีเต็มแล้วดูออกนะ
ของพี่เหรอ
เฮ้ยของใครอ่ะ
มีใครจะเอาไหม
ของเขายังอยู่ปะ
เนี่ยเสียงพู
เราจะสั่งใหม่แล้ว
ต้องเตรียมผ่าตัดสี่ครั้งและนะคุณผู้ชมเรา
อะไรอ่ะ
กันตัวโตๆเลยนะคะคุณธนพร
เอาค่ะ
นี่บีบีเข้ามาดำเนินตรงไหน
สั่งเพิ่มอีกสามกล่องพี่กับช่างสองคน
ใส่อะไรอ่ะ
สองสี่
มีแต่เครื่องประดับลำอะไม่มีเครื่องประดับสำหรับกระจุกกระจิก
เข้ามาก่อน
เจริญนครนนทบุรีที่เดินทางมาเยี่ยมนายธนพรนายสุทัศน์บอกว่าทีมกู้ภัย
พี่บีท่านี้ต้องมาละ
มีนาเหรอ
วีนา
มวยบิดผม
วีนา เดี๋ยวขอไปดูนะคุณก็แล้วกลับมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็รับหก
อะไรพี่บีนะไปด้วยเหรอ ไม่ไลฟ์พี่บี
ถ้าพี่อ่าน
ไลน์
ก่อนได้เดี๋ยวพี่อ่านที่ตรงนี้ไหม
จะลงแล้ว
จะเย็นก่อนไหม
ไปเปิดหน้าภาพเสร็จไหม
ซิเซ
อันนี้ที่จุกจิกที่สุด
ไปใส่อันนั้นมาก่อนใส่กระโปรงอะไรไปก่อน
งั้นทุกคนหมอขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะจะใส่ชุดเต็มแล้วนะคะ เจอกันตอน finish look อีกทีหนึ่งเดี๋ยวใส่อัดคลิปลงให้อีกทีนะคะ บ๊ายบาย
หมายเลขนะคะ